ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ชมทาง YouTube ครับผม วันนี้ก็เอารถ สีเจริญได้ก้อยมาตัด ตัดแล้วล่ะครับนี่ อ่าช่วงเที่ยงวันหันครับ เราก็ไปตำเสาไฟฟ้าเพิ่น ก็ได้เสียเงินให้เพิ่น เด้งแรก อันนี้เด้งที่สอง อ่า นี่ครับเด้งที่สอง พอดีแมคโคร เพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นจกดินจกทรายอยู่ไกลๆเลยขอให้เพิ่นมาซอย <laughs> อ่ะเด้งที่สอง <laughs> สองเด้งเด้งที่สอง <laughs> โรงงานก็สิปิด สิ้นเดือนนี้ครับ ยานบ่แล้ว ก็ ไทย เศร้าอะไรให้น้ำกันนี่แหละครับ เพิ่นมา ซอยเหลือ เพิ่นมาซอยเหลือ ซอยตัดซอย คนให้ บ่ซั่นกะ สิบ่แล้วครับ อ่ามันจำเป็นละอ่ะ อืม ไม่ว่ากัน นะครับ มันเอียงคักโพด คันมันอ้อยลำนี่ล่มแล้วครับเนี่ยจะเอียงปานนี้ ก็เดี๋ยวรถคันหนึ่งมาดึงแล้วครับแมคโครมาสูดสูดก้น อ่าเดี๋ยวถามแมคโครจักเข้า ก็มันก็เป็นใหญ่มากอยู่ครับทุกคน จกซ้ายอยู่ อ่าจกซ้าย อ่ามันจะสิ่งนี้ อยู่ใต้ป้ายยางครับ โอเค เราติดตามกันครับ ตอนแมคโครมาอยู่ นี่ อุปสรรค ความยากลำบาก อ่า ไม่ โอ้ฟงคักฟงแง่เลย นั่นเห็นว่าอยากคิดว่ามันสิขึ้นง่ายๆกันปานนี้แมคโครกับแมคโครลองเบิ่ง มันต้องเอาออก
รถคุณค่าก็ยังงัดรั้วอยู่ดอก
ว่าแม่นถึงตัวนี้มันบ่แข็งแรงปานใดเด้เขาก็บ่กล้างานแห้ง เออ เดี๋ยวใจแค่นี้ เราไว้ลงก่อนครับ ก็ขึ้นให้ ขึ้นเลย บ่ได้ถามบัดยามมันมันขึ้นบ่ได้ถ่ายนะครับ ว่าหันเอาแมคโครซุกก้นครับ แล้วก็เอารถไถ ข้างหน้า